นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะ
พ่อเราชอบซ่อมรถ
อืมพ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลย
พ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรอ
อืมพ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วยเขาเหมือนพ่อเราดิสอนหนังสือด้วย
อ๋อ เป็นครู
บางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อ เป็นเด็กวัด บางทีก็เกี่ยวข้าว
ไปชาวนา
ทำถนนแล้วก็ พ่อเธอทำอะไรกันแน่
พ่อเธอทำอะไรกันแน่เนี่ย
นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่ง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือทหารของประชาชน
ในรั้วแดงกำแพงเหลืองเหมือน
ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ประเทศชาติก็ไม่สามารถขาดทหารได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นหลักประกันแห่งอิสรภาพและความมั่นคงแห่งรัฐ นับได้ว่าเป็นความสำคัญยิ่ง ดังจะเห็นได้จากพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานไว้แก่นักเรียนนายร้อย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ความตอนหนึ่งว่า การทหารนั้นที่จะสำเร็จไปได้ก็โดยที่มีผู้บังคับบัญชาควบคุมให้พอแก่การ ถึงแม้ว่าเราจะมีพลทหารมากมายเท่าใดก็ดี แต่ไม่มีผู้ที่จะควบคุมทหารเหล่านั้นเข้าสนามรบ ทหารเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะได้ชัยชนะแก่ข้าศึกได้เลย ย่อมต้องอาศัยนายทหารที่มีความรู้และมีสติปัญญา สามารถที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้ และควบคุมบังคับบัญชาในเวลาปกติ ก็นายทหารนั้นจะได้มาจากไหนเล่า ก็ต้องได้มาจากโรงเรียนนายร้อย คือจากพวกเจ้านี้เอง เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงตั้งอุตสาหะพยายามในการเล่าเรียนวิชาของตนให้ดีเถิด เตรียมการที่จะทำหน้าที่ซึ่งสำคัญที่สุด ซึ่งถ้าพูดในทางทำการให้แก่เจ้าแผ่นดิน ก็เป็นการฉลองพระเดชพระคุณที่ดีที่สุด ยิ่งกว่าอย่างอื่นคือ หน้าที่ป้องกันความอิสรภาพของบ้านเกิดเมืองนอนของเรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รั้วแดงกำแพงเหลือง ณ ถนนราชดำเนินแห่งนี้ ได้มีโอกาสเปิดต้อนรับนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหาร เพื่อเข้ารับการศึกษาและหล่อหลอมความเป็นทหารอาชีพอย่างสมบูรณ์แบบ สุภาพบุรุษจากรั้วจากดาว ย่านพระรามสี่ จึงได้กลายเป็นสุภาพบุรุษมัคควาน หรือนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเจ็ด แห่งถิ่นอามทองตั้งแต่นั้นมา พวกเขาเหล่านั้นต่อมาต้องเข้ารับการศึกษาและการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา ความสามารถ รวมถึงจิตใจอย่างต่อเนื่อง และอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งด้วยความเต็มใจก็ดี หรือไม่เต็มใจก็ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกเตรียมการและบรรจงออกแบบไว้ เพื่อเป็นเบ้าหลอมในการผลิตนายทหารของชาติ ซึ่งจะเป็นชายชาติทหารที่มีความอดทนเป็นเลิศอย่างสมภาคภูมิ ด้วยเหตุนี้ ความสมบูรณ์แบบของอาชีพทหารและทหารอาชีพภายใต้ระบบเกียรติศักดิ์ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาตามลำดับ ควบคู่ไปกับมิตรภาพที่ได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆกันภายในรุ่นของนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเจ็ด ความผูกพัน ความแน่นแฟ้นระหว่างเพื่อน รวมถึงความอบอุ่น ระหว่างพี่และน้อง ได้ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจอันเต็มเปี่ยม ในการเป็นนักเรียนนายร้อย แห่งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ในหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย
จากไปหรือยังอยู่ ไม่รู้ลืมได้
กระทั่งเหตุการณ์ครั้งสำคัญ เมื่อโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจะต้องย้ายไปยังที่ตั้งแห่งใหม่ ณ บริเวณเขาชะโงก จังหวัดนครนายก ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพันตรีหญิง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในขณะนั้น ทรงวางศิลาฤกษ์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ณ เขาชะโงก จังหวัดนครนายกเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยได้มีการก่อสร้างโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าแห่งใหม่ จนเป็นสถาบันที่สง่างาม จึงได้ทรงกระทำพิธีเปิด เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก่อตั้งครบ เก้าสิบเก้า ปี และทำให้เหล่าสุภาพบุรุษมัคควานที่กำลังศึกษาอยู่ในขณะนั้นต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คือต้องจำจากราชดำเนิน ด้วยความทรงจำที่แตกต่างไปจากรุ่นพี่ๆที่เคยประสบ มีการเดินทางโดยทางเท้าเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ท่ามกลางความคิดถึงของผู้คนที่ผ่านมาผ่านไป หรือทำงานบริเวณถนนราชดำเนิน ซึ่งล้วนผูกพันกับนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและได้เห็นภาพคุ้นตาแห่งการเดินแถวจากอาคารที่พักเข้าที่ศึกษา และกลับจากที่ศึกษาเข้าที่พักในถนนราชดำเนินเป็นประจำ
พ้องเรารักใครบูชา
ในห้วงเวลาตลอดการศึกษา พวกเขาเหล่านั้นต้องพบเจอทั้งทุกข์และสุข ผ่านเรื่องดีใจและเสียใจ หรือเรื่องที่ต้องจดจำฝังใจต่างๆมากมาย ก่อเกิดความผูกพันที่มิอาจสะบั้นลงไปด้วยสิ่งใดได้ ความเหน็ดเหนื่อยที่ได้รับทำให้ได้ทราบถึงความอดทนและความเป็นสุภาพบุรุษของเพื่อนแต่ละคน ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในที่สุดวันแห่งการรอคอยก็มาถึง คือวันที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โดยได้รับการประดับยศว่าที่ร้อยตรี เป็นนายทหารสัญญาบัตรแห่งกองทัพไทย และถึงวันเวลาแห่งการรอคอยสูงสุดในชีวิตก็คือ วันรับพระราชทานกระบี่ และปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถือเป็นมหามงคลสูงสุดของนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทุกคน และได้ก้าวไปสู่การเป็นนายทหารสัญญาบัตรแห่งกองทัพบกไทย ในนามรุ่น จปร สามสิบเจ็ด อย่างเต็มภาคภูมิ และต่างแยกย้ายกันไปรับราชการในภูมิภาคต่างๆของประเทศ สืบแต่นั้นเป็นต้นมา ในห้วงระยะเวลาแห่งการรับราชการ ได้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเจ็ด ทุกคน ต่างก็ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นในชีวิต แต่ละคนก็ได้มีความก้าวหน้าในวิถีแห่งการรับราชการแตกต่างกันไป แล้วแต่โชคชะตาวาสนาและความสามารถของแต่ละบุคคล ช้าบ้าง เร็วบ้าง ตามวิถีกรรมแห่งตนโดยแท้ ถึงแม้ว่าจะแยกย้ายกันอยู่ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงความเหินห่าง ด้วยความรักความเอื้ออาทรที่เพื่อนต่างมีให้เพื่อน เพราะเพื่อนเป็นผู้ผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน เพื่อนที่มองตาก็รู้ใจ เพื่อนที่ประดุจคนในครอบครัวเดียวกัน ซึ่งแม้ว่าเราไม่ได้เลือกว่าจะเกิดมาร่วมกับใคร แต่เป็นคนที่เราจะร่วมเดินทางต่อไปด้วยความจริงใจ ความรัก และความผูกพันที่ได้ร่วมสร้างมาด้วยกัน และไม่ว่ากงล้อแห่งกาลเวลาจะหมุนไปนานเพียงใด ก็จะยิ่งทำให้ความรัก ความผูกพันของพวกเขาเหล่านั้น ทวีและมีคุณค่ายิ่ง ตราบนานเท่านาน
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอ ไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป